ประภัยเคนจีวงศ์นะคะ
โอเคครับ
ก็มีผู้แนะนำสินค้านะคะ ดิฉันก็ดื่มสมุนไพรมาเยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นโรคภูมิแพ้ คือเกิดมาเป็นเลยนะคะ ก็คือโรคภูมิแพ้ คือตอนเด็กๆแม่ยากจนนะคะ ลูกเยอะมาก ขออนุญาตนะคะสั่นมากเลย โอเคค่ะ ก็ตอนเด็กๆอ่ะคือเราหายใจไม่ออกนะคะต้องเอาพริกค่ะถึงจะช่วยให้หายใจ ก็โขลกใส่น้ำปลาร้าแล้วก็กรอกใส่ปากก็รอดตายนะคะ ก็หลังจากนั้นก็มาทำงาน ก็ยังไม่หายนะคะ ก็สามีก็กินข้าวได้คนเดียว คือขี้มูกไหลตลอดเวลาค่ะค่ะมันน่าเกลียดมากเลย หลังจากนั้นนะคะก็มาทำอาชีพขับโฟล์คลิฟต์ค่ะ มันหนักมากภูมิแพ้ไม่พอ เวลาไอทั้งทีทั้งโรงงานนะคะมันจะมองหมดเลย ค่ะ ก็ขับโฟล์คลิฟต์แถมมาด้วยกระดูกทับเส้น ก็เปิดใจกินสมุนไพรตัวอื่นนะคะ แต่ไม่ชอบกลิ่นมัน มันเหมือนเหล้าขาวนะคะค่ะ หลังจากนั้นผู้นำให้กินงาดำนะคะ มันมีเยอะค่ะยังไม่สนใจ วันหนึ่งนะคะ คือดิฉันปวดไมเกรนแล้วก็ปวดภูมิแพ้เนี่ย กินทั้งแผงเลยค่ะ เช้าจำไม่ได้ค่ะ คือสามเวลาแผงหนึ่งทุกท่านค่ะหัวเข่าที่เป็นกระดูกทับเส้นก็แก๊บก็แก๊บแล้วก็ไมเกรนแล้วก็ทุกโรคอะค่ะ มันดีขึ้นรู้สึกสมองมันโล่งมากเลยค่ะ เหมือนมันยกอะไรออกทั้งภูเขาเลยค่ะมันมาหมดเลยดิฉันตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นวันที่สองกินอีกนะคะ มันรู้สึกว่ากินแล้วอุ้ยมันประทับใจอะไรขนาดนี้คือมันดีมากค่ะ อยากจะบอกทุกท่านนะคะว่างาดำเนี่ยมันดีจริงนะคะ จากประสบการณ์ที่ดิฉันกินมา และก็ตัวเบอร์รี่เอสคู่กันนะคะดิฉันเป็นหลายโรคโอ้มันเยอะมันเยอะกว่าทุกเคสค่ะดิฉันไม่อยากจะพูดแต่มันดีจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
โอเค โอเค นี่แกยังไม่หายสั่นเลยนะ